Toyota Yaris ativ คันนี้นะครับนำรถเข้ามาติดเป็นชุดแต่งของ Foresta รอบคัน พร้อมสปอยเลอร์เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเน้นดีไซน์สปอร์ตเน้นสีดำตัดแดงนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันกลมกลืนกับสีของตัวรถมากๆ อันนี้คือสีของสเกิร์ตนะครับ แล้วก็อันนี้คือสีของตัวรถ มีตัดแดงขีดแดงแบบนี้นะครับ ถ้าของ Foresta แท้มันจะต้องมีโลโก้แบบนี้ครับ เวลาเรามองมุมข้างๆนะครับ จะอยู่แบบนี้เลย สวยมากๆครับ แล้วก็คมมากๆครับ แล้วก็ตัวของชิ้นข้างนะครับ จะเน้นดีไซน์สปอร์ตเช่นกัน ตัวนี้จะสังเกตได้ว่ามันทำได้ match กับตัวรถมากๆ เพราะว่าเขาออกแบบมาค่อนข้างที่จะดีมากครับ แล้วงานนะครับมีความคมสูงมากๆ หรือเขาเรียกอะไรเก็บลายได้ดีครับ เป็นสันเป็นคม แล้วก็มีความเหลี่ยมทำให้รถนะครับ ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นสำหรับงานติดตั้งเป็นยังไงกันบ้างนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวสเกิร์ตกับตัวรถเนี่ยมันมีตัวของตัวคั่นแบบนี้นะครับ โดยยางนะ แล้วก็นะครับมีการยึดติดนะครับ จากภายในก็คือมีตัวของ เก้าสิบสาม เอ็ม อยู่ใต้นี้นะ ดีครับ เวลาชิ้นหลังนะครับ จะเป็นชิ้นไฮไลท์หรือชิ้นที่ลูกค้าชอบมากๆ ก็คือท่อกลมแบบนี้เลย เนี่ยครับ ออกแบบมาสวยมากๆ แล้วก็มีงานที่คมมากๆครับ สปอยเลอร์ตัวนี้นะครับ มันจะมีตัวของ ducktail หรือตัวของตัวที่มันเรียบไปกับตัวรถกับมีตัวของตัวยกสูงแบบนี้ครับ ถ้าเราอยากได้ยกสูงเนี่ยมันก็จะสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้รับประกันงานติดตั้ง หนึ่ง ปี รับประกันงานสี หนึ่ง ปีนะครับ แบบนี้เลย ครบครันมากๆ แล้วก็สวยมากๆครับ ต้องขอบคุณโอกาสดีๆที่ลูกค้ามอบให้จริง ๆ ครับ เวลาเราติดออกมาแล้วก็งานดีแบบนี้เลย เวลาเราติดสเกิร์ตไปนะครับ มันก็ทำให้รถนะครับ จากเดิมๆ ให้มันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ให้มันสวยมากยิ่งขึ้นนะครับ แบบนี้เลยครับ